ถือไงไป
หลานหาย
โอ้ไม่เห็นเลย
หลานหาย เอ๊ะโอกันนี่อยู่ไหนนะ
โอ้อยู่ไหน
โอ้ไม่เห็นเลยซ่อนดีจริงๆเลย
โอ้ อยู่นี่ก็ไม่มีเนาะ เนี่ย
โอ้
สไลเดอร์ก็ไม่เห็นเลย
ย
ในผ้าม่านก็ไม่เห็นเลย
มาเร็ว เอาซ่อนไหนลูกระวังโดนเจ๊ๆนะ
อานุชอานุชทำอะไร
อ่ะ อันนู้นทำอะไรเนี่ยโอ้
ไม่มีใครเห็นหรอกเนาะโลกใบเนี้ย
ซ่อนมิดเลยลูก
ซ่อนมิดเลย
เอ๋
รู้นะที่ซ่อนเอาปิดปิดปิด
เอาปิด
ดูโซเต็ป
ปิดเอาไปเล่น ว่าไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็จริง
เจ๊เจ๊โอ้ยโอ้ย
ไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครเห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เนาะ ไม่มีใครเห็นเลย
ไม่มีใครเห็นเลยเนี่ยขาเนี่ย
เขาเขาบอกว่าเจเจ๊เจเจ๊นั่ง บอกไม่ให้ทำเสียงดังเลย โอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้ยอันนี้ไม่เห็นจริงๆ
เออไม่เห็น ผ้าม่านเธอไอไอข้างในอะพังแล้วนั่นน่ะ ยืดออกมานี่แล้ว ยาวอะราว น่าจะอะไรมัน
เราไหน
นั่นน่ะราวข้างหน้าข้างข้าง
อันเนี้ยเราเออ
ข้าง ใช่ ต้องไปดูตรงนู้นมันถึงจะเห็นชัดมันแอ่นมานี่เลย
ดูตรงนี้ก็รู้นี่
อ่ะมันแอ่น
มันหลุดออกมา
เออ
มันหลุดเฉยๆก็ใส่กลับใหม่
ไม่ใช่ไอไอตรง
ใช่ราวมันอะ
ราวมันอะที่เอา แอ่นออกมาข้างนอกเลย
เฮ้ยลืมดู
เออ เบาๆลูก เบาๆเบาๆเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวโดนเจ
ลาง
ลาง โอ้ยไม่เห็นเลยอยู่ไหนกันน่ะ
เอ้ยไม่มีใครเห็นเลยเนี่ย ไหนกันหมดวะ
นี่ไงเหตุผลที่รางแอ่น
ใช่
วิ่งแล้วดึงนี่ไปด้วยไง
ทำอะไรกันน่ะ
นั่งอยู่
นั่งอยู่
ต่อ
เอาไปไปเอาไปไปไป
อันนี้ก็คึกอะไรไม่รู้เรื่องนี่ หาโอโอก่อน โอโอหายไปไหนมา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอุ้ย
อุ้ยลูกเอ้ย
เล่นดีๆสิลูก
โอเล่นเบาๆ โอเบาๆ
โอ้เบาๆลูก